เป็นว่าเรารู้จักตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา และรู้จักสิ่งที่จะมากระทบมัน คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ การที่จะรู้จักมัน ก็มี หลักเกณฑ์หรือหลักการ อย่างที่พระพุทธเจ้า ทรงสอนไว้ ในคู่แรกคือตา เมื่อได้ กระทบกันเข้ากับรูป อย่างที่เดี๋ยวนี้เราก็ลืมตาอยู่ แล้วก็มีภาพที่มากระทบตา ตากระทบกับ ภาพหรือรูปหรือนั่นแล้วก็เกิดการเห็นทางตา นี่เรียกว่าจักษุวิญญาณ เป็นวิญญาณที่หนึ่ง ถ้าเสียงกระทบหูก็เกิดโสตวิญญาณเป็นวิญญาณที่สอง กลิ่นกระทบจมูกก็เกิดฆานวิญญาณ วิญญาณทางจมูก รสกระทบลิ้นก็เกิดชิวหาวิญญาณคือวิญญาณทางลิ้น โผฏฐัพพะมากระทบผิวหนังก็เกิดกายวิญญาณ เป็นวิญญาณทางกายทางผิวกาย ธรรมารมณ์ รู้สึกคิดนึกเกิดขึ้นในใจก็กระทบใจ ก็เรียกว่ามโนวิญญาณ คือวิญญาณทางใจ มีอันดับตั้งแต่1 ถึง 6มันเป็น6มาตั้งแต่แรก มันก็เป็น6ไปตามเรื่อยๆไปตามลำดับ ตามหลักพุทธศาสนาถือว่าสิ่งเหล่านี้ มัน ไม่ได้เป็นของที่เที่ยงแท้แน่นอนตายตัว มันเกิดขึ้นมันปรุงแต่งกันมันทำหน้าที่ของมันจึงจะเรียกว่ามันมีอยู่ เช่นตา ถ้าไม่ได้เห็นรูป ก็มีค่าเท่ากับไม่มีตา นี่แปลกหน่อย เด็กๆก็จำไปด้วยว่าในทางพุทธศาสนานั้นเขามี คำพูดที่แปลกออกไปจากที่เราใช้กันอยู่ อย่าง เรารู้สึกว่าเรามีตาอยู่ตลอดเวลา จนกว่าจะตาย แต่ทาง ธรรมะทางพุทธศาสนานั้นจะถือว่าเรามีตา ต่อเมื่อตาทำหน้าที่ของมันคือเห็นรูป พอมีการเห็นรูป มีสิ่งมากระทบตาตาเห็นรูปนี่จึงจะเรียกว่าตามีหรือตาเกิดขึ้นมา พอเรื่องเห็นรูปเสร็จแล้วเลิกไปแล้วมันก็เรียกว่าตาดับลงไป ถ้าใครจะพูดว่าตาเกิดขึ้นมาเมื่อเห็นรูปพอเห็นรูปเสร็จแล้วตาก็ตายไป จนกว่าจะมีการเห็นรูปใหม่ตาก็เกิดขึ้นมาอีกเสร็จแล้วตาก็ตายไป หูก็เหมือนกัน เมื่อได้ฟังเสียงทำหน้าที่ฟังเสียงก็เรียกว่าหูเกิดขึ้นเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อมีการทำหน้าที่ ฟังเสียง จมูกลิ้นกายใจก็เหมือนกัน ถือหลักว่ามันเกิดขึ้น หรือมีอยู่ชั่วขณะหนึ่งในขณะที่มันทำหน้าที่ของมันหลังจากนั้นเรียกว่ามันดับ หรือมันไม่มี ภาษามันแปลกกันอยู่อย่างนี้ แล้วก็เทียบดูเองเถอะว่าอันไหนมันลึกกว่าอันไหนมันลึกซึ้งกว่า ที่จะพูดว่าตามีอยู่ตลอดเวลา เขาจะพูดว่าตาเกิดขึ้นเมื่อมีการเห็นรูปแล้วตาก็ดับไป นี่เขาต้องการให้มองเห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลง มันปรุงแต่งกันอย่างนี้ มันจึงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย ถ้าเรารู้ว่าทั้งสองอย่างทั้งภาษา ธรรมดาเรามีตาตลอดเวลา แต่ภาษาธรรมะอันสูงเรามีตาเฉพาะ เวลาที่ตาทำหน้าที่ของตาคือเห็นรูป ถ้าเห็นว่ามันลึกซึ้งหรือว่ามันยุ่งยากนักก็จำไว้ก่อนก็แล้วกัน